ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่166 กลางลานสวนกองทัพพยับหมอกที่มากับหลิงเฉียนนั้นพวกเขาต้องอาปากตาค้างพวกเขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ออกหลิงเฉียนพ่ายแพ้เซียวเหยียนอย่างอนาถปานนี้การป่ามือเมื่อชั่วครู่นั้นพวกเขาเองก็เห็นเต็มสองตาตั้งแต่ต้นจนจบเซียวเหยียนไม่ได้ใช้ทักษะยุทธแม้แต่นิดเดียวแต่ยังสามารถเอาชนะหลินเฉียนได้ ก็หมายความว่าเซียวเหยียนนั้นใช้เพียงปานยุทธของตัวเองเท่านั้นในการต้านรับทักษะยุทธของหลินเฉียนเอาไว้ ได้อย่างรวดรัดและฉับไวอย่างมาก และหนึ่งฉากนี้เองที่ทำให้พวกเขานั้นต้องรู้สึกสะท้านสะเทือนอย่างรุนแรงเขาเป็นเศษสวะตระกูลเสี่ยวคนที่แม่ทัพหลิงเฉียนพูดถึงจริงหรือนี่พลังฝีมือระดับนี้จัดอยู่ใน10อันดับแรกของคนรุ่นเยาว์ในตระกูลกูยังได้เลยนะ10คนนั้นมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงและยังมองเห็นความหวาดกลัวเล็กน้อยที่ปรากฏขึ้นมาเพียงหนึ่งท่าโจมตีของเสี่ยวเหยียนก็ทำได้ถึงระดับนี้แล้วประสบการณ์การต่อสู้ของเจ้าหมอนี่แข็งแกร่งกว่าหลิงเฉียนไม่รู้เท่าไรนำซ้ำปานยุทธยังหนักแน่นทรงพลังมองปาเดียวก็รู้ว่าเป็นผู้ที่มีพื้นฐานมั่นคงพลังฝีมือของหลิงเฉียนก็แค่อาศัยการเจิมจากขอบวงสรวงในตระกูลนำซ้ำหลังการเจิมยังไม่เคยผ่านการเคี่ยวกำสักเท่าไหร่เทียบกับปานยุทธของเสี่ยวเหยียนแล้วนับเบาๆหวงอย่างยิ่งพอเห็นฉากการต่อสู้ดังกล่าวผู้อาวุโสทั้งสองคนก็พูดคุยกันด้วยความชื่นชมดูจากระดับความแข็งแกร่งของปานยุทธเสี่ยวเหยียนแล้วเสี่ยวเหยียนเองรุดหน้าไปทีละก้าวอย่างมั่นคง และการฝึกด้วยความอดทนระดับนี้บนเส้นทางแห่งการฝึกยุทธในอนาคตเสี่ยวเหยียนจะก้าวหน้าไปไกลมากกว่าหลินเฉียนไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าหลิงเฉียนข่าวนี้นับว่ารนหาความอัปยศโดยแท้พินเอ๋อนั้นไม่รู้สึกแปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะนางรู้จักพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าหลิงเฉียนนั้นจะเป็นอัจฉริยะบวกกับได้รับการอบรมสั่งสอนจากตระกูลกู่เป็นอย่างดีแต่เขาแทบไม่เคยลงสนามการต่อสู้ที่ต้องฆ่ากันตายจริงๆดังนั้นประสบการณ์ของเขากับเสี่ยวเหยียนจึงต่างกันเสี่ยวเหยียนเข็นฆ่ามาตลอดทางจนถึงทุกวันนี้ได้แต่หลิงเฉียนนั้นไม่ต่างอะไรจากหมูสนามซ้อมที่อยู่แต่ในอวนไม่เคยลงสนามจริงแน่นอนท่านมองแค่ปานยุทธภายนอกอาจจะมองไม่ชัดเจนแต่เมื่อไหร่ที่ต่อสู้กันเมื่อนั้นมันจะเห็นได้เลยว่าของแท้กับของปลอมน่ะมันแบบไหนหลิงเฉียนที่ได้ยินคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นตอนนี้เขาเองก็รู้สึกโมโหจนหน้าแดงตัวสั่นไปหมดหลังจากนั้นเขาก็ปลดปล่อยปานยุทธออกมาจากกายอย่างเต็มกำลังหลังจากนั้นปานยุทธสีเงินที่เหมือนกับงูสายฟ้ามากมายก็ผนึกขึ้นที่ฝ่ามือหลิงเฉียนเขาทำการตบฟาดไปทางเสี่ยวเหยียนอย่างแรงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่าง รวดเร็วนั้นทำให้ทางด้านเซียวเหยียนเนี่ยขมวดคิ้วเล็กน้อย หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็บิดตัวหลบการโจมตีดังกล่าว พร้อมกับกำปั้น แล้วชกเข้าใส่ทรวงอกของทางด้านหลิงเฉียนอย่างแรง แสงอัศนีบนล่างหลิงเฉียนหมุนเร็วอย่างมากพริบตาเดียวก็ผนึกกลายเป็น โล่สายฟ้าป้องกันทรวงอกเอาไว้ เพื่อสกัดหนึ่งหมัดโจมตีนี้ของเสี่ยวเหยียน เศษสวะตระกูลเสี่ยวอย่างเจ้า มีคุณสมบัติวิจารณ์เหล่าแม่ทัพด้วยงั้นหรือโล่สายฟ้าป้องกันหมัดของเสี่ยวเหยียนเอาไว้ ใบหน้าหลิงเฉียนเองก็แดงก่ำขึ้นมา ศาสตร์ลับงั้นหรือ พอรู้สึกถึงกลิ่นอายหลิงเฉียนที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น เสี่ยวเหยียนเองก็ถอยออกมา10 กว่าก้าว วิชาแปรโลหิตหรือ หมอนี่อยากตายหรือไร ถึงกับนำศาสตร์ลับทำร้ายตัวเองชนิดนี้ออกมาใช้ ผู้สูงวัยทั้งสองคนนั้น ต่างหันหน้าไปทางควินเอ๋อและพูดว่าคุณหนูไม่ต้องสนใจ ควินเอ๋อกับส่ายหน้าแส่หาความอัปยศเองให้โดนซะบ้าง กลางนภาตอนนี้ตลอดทั้งร่างหลิงเฉียนนั้น มีแสงเรืองรอง แต่ในนั้นจะมีสีแดงปะปนอยู่ด้วย ตอนนี้เขาทำการจ้องมองเสี่ยวเหยียนพร้อมกับผนึกหอกโลหิตขึ้นมา เสี่ยวเหยียนเองก็แปลกใจ เพราะศาสตร์ลับของตระกูลกู่นั้นนับว่าแข็งแกร่งจริงๆ ตอนนี้ทางด้านหลินเฉียนบรรลุถึงระดับบรรพบุรุษ7 ดาวแล้ว แต่ไม่ว่าศาสตร์ลับจะร้ายกาจปานใด หากไม่มีรากฐานอันมั่นคงก็ไร้ค่า จนบัดนี้ท่านยังไปไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่ข้าประเมินไว้ด้วยซ้ำ เสี่ยวเหยียนตอนนี้รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าหลิงเฉียนนั้นจะอยู่ในระดับบรรพบุรุษ5 ดาว แต่ในสายตาของเสี่ยวเหยียนหมอนี่ก็แค่ระดับบรรพบุรุษ4 ดาว ถ้าปราศจากทักษะยุทธเจอกับระดับบรรพบุรุษ3 ดาวที่มีรากฐานมั่นคง รับรองว่าหมอนี่ก็ไม่เหลือซาก สรุปแล้วพลังฝีมือที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเพียงแค่เปลือกนอก แต่ข้างในกวงโบ ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นจะใช้ทักษะยุทธในการเพิ่มระดับพลังให้กับตนเอง จากบรรพบุรุษ6 ดาวขั้นสุดเกือบจะถึง7 ดาว แต่ในสายตาเสี่ยวเหยียนที่แสดงอัคคีฟ้า3จำแรงขั้นที่1แล้ว แทบไม่มีแรงคุกคามอะไรเลย เจ้านับเป็นตัวใด รอข้าจับตัวเจ้าได้ก่อนเถอะ จะสั่งสอนให้สาสม คำพูดของเสี่ยวเหยียนเนี่ยทำให้ในตาของหลิงเฉียนตอนนี้มีแววเข็นฆ่ามากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นร่างเขาก็หายวับไป พอเห็นหลิงเฉียนร่องหนไปเสี่ยวเหยียนก็ส่ายหน้า หลังจากนั้นก็ขยับเท้าเล็กน้อย ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยเพียงแค่เคลื่อนขยับเท้าเท่านั้นหัวอากาศด้านหลังนั้นก็ปรากฏสายฟ้าพุ่งโจมตีมา แต่ก็ไม่ถูกเสี่ยวเหยียนอยู่ดี หนึ่งท่าโจมตีนั้นพลาดเป้าไป ทางด้านหอกของหลิงเฉียนก็คดเคี้ยวเหมือนกับงูฟาดไปที่ศีรษะเสี่ยวเหยียนในจังหวะนั้นเสี่ยวเหยียนก็ไม่เกิดความกลัวเลยเขาทำเพียงแค่หงายหน้าไปข้างหลังเล็กน้อยพร้อมกับหมุนตัวเองเป็นเกลียวหลังจากนั้นเท้าข้างหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็ตวัดเตะออกไปอย่างสุดแรง หัวอากาศที่ถูกเสี่ยวเหยียนเตะนั้นหลิงเฉียนเผยโฉมทันทีพร้อมกับโล่สายฟ้าที่ปรากฏออกมาทว่าไม่สามารถสลายพลังโจมตีของเสี่ยวเหยียนได้หมดร่างของเขาเองยังถลาไปหลายก้าวเนื่องจากพลังเตะนั้นพอร่างกระเด็นไปนั้นหลิงเฉียนเองก็ใช้ช่วงเวลานี้สลับฝ่ามือเหมือนกำลังเตรียมอะไรบางอย่างไว้ พอเห็นแบบนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนเองก็จ้องมองไปเขาเองก็พุ่งโจมตีต่อไปเหมือนกันแต่หลิงเฉียนนั้นหลังจากขาดทุนหลายครั้งแล้วคราวนี้ไม่กล้าต่อสู้ระยะประชิดกับเสี่ยวเหยียนอีกเพราะเกิดความกลัวเล็กน้อยเขาเลยทำการตวัดเท้าเตะหอกออกไป หอกที่ได้พลังเตะนั้นเสริมพลังให้ก็กลายเป็นมังกรตัวหนึ่งพุ่งทะยานเข้าใส่เสี่ยวเหยียนพอเสี่ยวเหยียนเห็นแบบนั้นก็ใช้ 3,000 อัศนีบาทเหินทะยานอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเหยียบหอกทีหนึ่งร่างไปปรากฏเบื้องหน้าของหลิงเฉียน ตาพลิกสมุทรพอเสี่ยวเหยียนปรากฏออกมาเนี่ยหลิงเฉียนเองก็มีแววตาเจ้าเล่ห์พร้อมกับฟาดตาฝ่ามือใส่หน้าผากเสี่ยวเหยียนอย่างสุดกำลัง ตาฝ่ามือนั้นขยายใหญ่ในดวงตาของเสี่ยวเหยียนมากขึ้นเสี่ยวเหยียนทำการหลบด้วยท่วงท่าพิสดารหลังจากนั้นก็ยื่นแขนออกไปข้อศอกก็ประหนึ่งใบมีด ข้อศอกดังกล่าวเคลือบคลุมด้วยเปลวเพลิงสีเขียวฟันเข้าใส่ข้อมือของหลิงเฉียนอย่างแรงส่งผลให้ข้อมือข้างนั้นเนี่ยแตกหัก การลงมือที่เร็วมากของเสี่ยวเหยียนทำให้หลิงเฉียนนั้นไม่ทันได้ร้องออกมาแม้แต่นิดเดียวหลังจากเสี่ยวเหยียนฟันข้อมือของหลิงเฉียนหักสะบั้นไปแล้วเสี่ยวเหยียนก็ยังคงใช้หมัดที่ปกคลุมด้วยเปลวเพลิงชกใส่ใบหน้าของหลิงเฉียนอย่างแรงความเจ็บปวดนั้นพุ่งขึ้นมาถึงข้อมือแต่ยังไม่ทันได้ร้องออกมาแม้แต่แอะเดียวหมัดที่ปกคลุมด้วยเปลวเพลิงกระซัดเข้าใส่หน้าเขาอย่างแรงปะมือกับเสี่ยวเหยียนเพียง10กระบวนท่าเท่านั้นทำให้ตอนนี้เขารู้ซึ้งถึงคำว่าการเอาชีวิตเข้าแลกแล้ว และที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวขึ้นไปอีกก็คือเสี่ยวเหยียนสามารถหลุดรอดจากทักษะยุทธในการโจมตีของเขาไปได้อย่างง่ายดายกำปั้นนั้นพอถึงหน้าปุ๊บทางด้านหลินเฉียนก็ใช้พลังแห่งสายฟ้าป้องกันเอาไว้หลังจากเขาสามารถป้องกันหนึ่งหมัดเสี่ยวเหยียนได้ยังไม่ทันที่จะได้ถอนหายใจเลยหมัดมากมายนั้นก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เขาใจหายวาบทันทีเพราะหมัดแต่ละสายนั้นปกคลุมไว้ด้วยพละกำลังที่น่ากลัวทั้งหมดหมัดมากมายเหล่านั้นซัดลงไปที่โล่สายฟ้าของเขาหลังจากถูกโจมตีอยู่หลายครั้งติดต่อกันสุดท้ายก็เกิดรอยปีแตกแหลกทันที หนึ่งหมัดนี้ของเสี่ยวเหยียนต้องบอกว่าหนักแน่นและแม่นยำหลิงเฉียนเนี่ยรับไปเต็มๆพร้อมกับกากเลือดออกมามีฟันหลายซี่ปะปนออกมาในนั้นด้วยส่วนล่างของเขาก็ไม่ต่างอะไรจากซากุนะปีกหักร่วงล้มสู่เบื้องล่างกระแทกกับกำแพงของลานสวนแห่งหนึ่งอย่างแรงทำให้พื้นที่แห่งนั้นกลายเป็นซากปรักหักพังทันทีเสี่ยวเหยียนตอนนี้ใบหน้ากับไร้ความรู้สึกมากๆเขาจ้องมองไปที่หลุมใหญ่นั้นด้วยใบหน้าที่นิ่งสงบหลังจากนั้นก็เตะหินทีหนึ่งตอนนี้ในหลุมยักษ์นั้นได้ยินเสียงโอดอวยด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นมาหลังจากเสี่ยวเหยียนลงสู่พื้นแล้วเขาก็ทำการใช้พลังดูดจากฝ่ามือนั้นดูดเอาก้อนหินเหล่านั้นออกไปพร้อมกับได้เห็นร่างของหลิงเฉียนที่ตอนนี้เอิบอาบไปด้วยเลือดเต็มร่างกายไปหมดเขาใช้ฝ่ามือดูดหลิงเฉียนขึ้นมาแม่ทัพหลิงเฉียนเศษสวัสดิ์ตระกูลเสี่ยวเยงข้าบัดนี้มีคุณสมบัติวิจารณ์ท่านได้หรือยังพอถูกเสี่ยวเหยียนบีบคอไว้เนี่ยหลิงเฉียนเองก็พูดอะไรไม่ออกเพียงจะออกแรงนิดเดียวก็ไม่กล้าแม่ทัพแห่งกองทัพพยับหมอกที่วางท่าใหญ่โตก่อนหน้านี้ตอนนี้แทบดับดิ้นคามือเสี่ยวเหยียนแล้วพอเห็นรอยยิ้มเสี่ยวเหยียนนั้นหลินเฉียนเองก็พยายามจะดิ้นให้หลุดจากเงื้อมือของเสี่ยวเหยียนแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหลุดได้ตอนนี้เขารู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาตลอดระยะเวลาที่ปะมือกันนั้นเสี่ยวเหยียนไม่เคยสำแดงทักษะยุทธออกมาเลยนี่คือการหยามหน้าอย่างหนึ่งแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นหลิงเฉียนก็ยังคงปาชัยและพ่ายแพ้ยังหมดรูปตราบจนบัดนี้เขาเองก็เพิ่งจะรู้ตัวขึ้นมาว่าเสี่ยวเหยียนตอนนี้ไม่ใช่ระดับวิญญาณในปีนั้นอีกแล้ว 30 ปีกระแสธาราผกผันตะวันออก30 ปีกระแสธาราผกผันตะวันตกอย่าได้สบประมาทหนุ่มน้อยตกอับเป็นอันขาด นี่ติดค้างในปีนั้นวันนี้ถึงเวลาชดใช้แล้วพอเห็นแววตาหวาดกลัวในดวงตาหลิงเฉียนนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็เชื่อมั่นขึ้นมาว่าหลังการปามือวันนี้ในใจของอีกฝ่ายนั้นจะเหลือรอยประทับแห่งความหวาดกลัวเอาไว้ไม่ว่าหลิงเฉียนจะบรรลุถึงระดับใดก็ตามแต่เมื่อไรที่เขายืนต่อหน้าเสี่ยวเหยียนความหวาดกลัวในอดีตนั้นจะถาโถมจนทำให้เขาไม่สามารถสู้ได้อย่างเต็มกำลัง ฝ่ามือบีบคอหลิงเฉียนเอาไว้หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ตวัดมือคาหนึ่งร่างหลิงเฉียนไปกระแทกกับเสาขนาดยักษ์หลังจากการกระแทกครั้งนี้หลิงเฉียนกากโลหิตออกมาพร้อมกับล้มลงโดยที่ไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นหรือตายแม่ทัพหลิงเฉียนงั้นหรือ กองทัพพยับหมอก10 กว่าคนนั้นพอเห็นว่าเป็นหลิงเฉียนพวกเขาก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาถ้าวันนี้เสี่ยวเหยียนฆ่าหลิงเฉียนที่นี่พวกเขาทั้งหมดก็จะถูกโทษทันร้ายแรงเมื่อกลับไปยังตระกูล วางใจเขาไม่ถึงตาย โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับไปแล้วเด้อเจอโอกาสหน้านะจ๊ะ